For the non-stopping time.
สบายดี มื้อนี้ก็มาอยู่ในเกม Mobile Legends เนาะ กับฮีโร่ body แม่นบ่
This void
body
consumes me.
body หั่นแหละ
An ally has been slain. An ally has
มื้อนี้ก็มายืนเล่นกับกูซิออนเนาะ
To forget
กูซิออน กูซิออน
is to forgive.
ข้อยมักว่ามันกูซิออน เพราะว่าเป็นภาษาบ้านเราอะ กูซิออน
An enemy has been slain.
คิวมันได้ตัวหนึ่งแล้วเนาะ <laughs> เอ้า อิหยังบ่กล้ามาบ่
No one outruns their fate. No one does.
บ่กล้ามากูซิออนบ่กล้ามาเฮ้ย มันกล้ามันกล้า
If only happiness
ตอนนี้เฮาสิเวล6เลยเนาะแต่ว่ากูซิออนยังเวล3อยู่เลย
I'm here to stay.
You have slain an enemy.
ลาก่อน <laughs> ลาก่อน ตัวนี้ก็แต่ก่อนข้อยใช้แต่แรงอยู่เนาะ เดี๋ยวนี้ก็ยังใช้อยู่
Ah,
แต่เป็นบางช่วงเนาะเบิ่
a long night.
งเพื่อนนำเบิ่งทีมนำว่ามันควรสิเอามาบ่ ตอนนี้กันหลอดบ่ได้เนาะแต่ว่าด้านป้อมนี่ไว
We are just vessels for the
You destroyed a
ด้านป้อมไว
non-stopping time.
กูซิออน
An enemy has been slain.
มาวะ
Launch attack.
Feel what I feel.
เรียบร้อย
Killing spree.
<laughs> โอ้ยน่าสงสารว่ะแต่ว่าสิโดนมันดับมันล็อกเฮา
To forget is to forgive.
โอเค ไปกลับบ้านก่อนเดี๋ยวโดนมันล็อก เป็นตัวฟาร์มฟอร์มเนาะ
Oblivion doesn't grant you peace.
เกมนี้เฮาน่าสิเกิดมั้ง 3,600 โอเค น่าสิเกิด เห็นกูซิออนอีกแล้ว <laughs> กูซิออนเนาะเห็นกูซิออน ติดปากเลยเนี่ย
I'm here to stay.
เอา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 มาสีกระต่ายเอา
Mega kill.
What I feel.
แต่ว่าเจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่เนาะ ต้องกลับบ้านบ่น่าสิกลับเนาะเพราะว่าบ่น่าสิกลับนั่นแหละ
This void
บ่ มีทาง
consumes me.
อยากลองของดูตัวนี้ ขามันขามัน
The enemy has slain the turtle.
เรียบร้อย
Unstoppable!
ฟิกเกอร์ไปเอาฟิกเกอร์มีไปเอ้ย มันมาอีกแล้ว <laughs> มันมาอีกแล้วกูซีออ น
We are just vessels for the non-stopping time.
กูซีออนอ่ะกูซีออน อีหยังวะ ตัวนี้เป็น ตัวที่ยิงแห้งที่สุดนะ
To forget is to forgive.
แบบ มาพอ มาก็ได้ มาก็ได้ บ่มาเนาะ
This void
Request backup.
consumes me.
โอเคเสียเบอร์ยกกูซีออน
Killing spree.
<laughs> เอียง6ตัวเหรอหาตัวหาศูนย์เนาะโอเค จะว่ามันหลายสวยเรียบร้อย
Shut down.
สัตว์ดาว
Memories are who we are.
An ally has been slain.
ลาก่อน
What
Monster kill.
ตัวนี้ถ้าเก็บแบบยิ่งครบประมาณ 3-4 ครั้งก็ บอกลาได้เลย แห้งเป็นแห้งเนาะ เอาติเอาติ
Has been slain.
มันบอกกล้า
Your team destroyed a turret.
Feel what I feel.
เรียบร้อย อย่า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  อย่า3 2 1 0 <laughs> เฮ้ยมันสิจับมันสิจับ ยกสวย ว้า
Has been slain.
<laughs> ตลกว่ะ
We are just vessels for the non-stopping time.
คิดว่าสิบ่รอดเลยเมื่อกี้เนาะ แต่ว่า มีสกิลนี้สกิล2เป็นแบบกดหัวลงแล้วก็หนี กูซิออนจูเลียนน่าสิเป็นเสียวกันเนาะ สิเอาวะ แทงเข้าไปหิวเฮ้ย อย่าอย่า
This void consumes me.
มันสิล็อกก่อนละ บางนัดมันสิล็อกก่อน
Ah, the long night.
นี่อยู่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 นี่เอ้ามันคิตตี้มันเห็นยัง เวทมัน แน่ๆมันดักอยู่
Memories are who we are.
มา เห็นกูซีออน กูซีออน เอาตั้งชื่อให้มันเลยเนาะกูซีออน
This void
ให้เล่นโหดก็โหดดีกูซีออนเนี่ย
consumes
ตัวนี้ก็โหดเกินนั่นแหละ เบิ่งสกินมันงามเป็นงามเลย
We are just vessels for the non-stopping time.
An ally has slain the turtle. An enemy has
เรียบร้อย รักกูซิออนอย่างเดียวเลย
I'm here to stay.
กูซิออน มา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 ล็อกคนนี้มา บอยอกเด้อ
Team destroyed a turret.
อยู่นี่ละกูซิออน ถือว่าบ่ถือ มันน่าสิดักบอลได้จากบอลเนาะ
If only happiness could last.
เรียนกับสู้อ่ะ
An enemy has been slain.
ซอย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 
An ally has been slain.
บาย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  ลาโลกไปเลย คิวมา8ตัวเลยเนาะ กูสิออน660
Memories are who we
ตอนนี้แห้งสุดแล้วเนาะแบบสกิลหนึ่งและอัตตีก็ยังสิตายเนาะ แบบเอาสกิลหนึ่งแล้วก็ใส่อัตตีต่อ
To forget is to forgive.
มาดิ
Feel
เรียบร้อย
what I feel.
เอ้า เอ้า <laughs> บ่ตายเนาะ ยังเหลือประมาณ300เลือดเมื่อกี้
Legendary.
อันแน่ อีนกพิราบมันก็ปรับใหม่เนาะ ปรับให้มันแบบคูลดาวไวขึ้น
We are just vessels for the non-stopping time.
คูลดาวอัลติเมทบ่ ค่อยอ่านแบบ เรียบร้อย
What I feel.
เรียบร้อยดี มันสิกามาบ่สำนั้นแหละ ที่เกิดข่อยมีใบขา แต่บ่ได้ขา บ่น่าเลย เสียสกิลหนีไปซื่อๆ กูสิออนมา มาดิ กูสิออน
Oblivion doesn't grant you peace.
คล้ายๆว่า กูสิออนคล้ายๆว่าโตแบบโยนเกมเนาะ มึงสู้กูหลายกูสิออนดีกว่า จังซี่วะ
To forget is to forgive.
เนี่ย จับแล้วจับนกขยางขาวอย่ามาทางนี้ โอ้ ใส่อันตีเฉย ถึงสู้เตะตายบ่เนาะบ่ฮู้กันเนาะ
If only happiness could last.
เจ้าเหรียญอามาบ่มีความนิยมเว้ย บ่มีความนิยมเลยบ่มีความแบบนิยมคนแบบเหรียญหลาย บ่มีเนาะ
Ah, the long night.
มานาก็สิหมดละ
Has been slain. Double kill.
I'm here to stay.
มันน่าสิหมด อย่าพาหมดเด้อ
If only happiness could last.
Monster kill.
สิตายก็บ่ตายนี่ สุดท้ายบ่ได้
To forget is to forgive.
จบยากเลย มีเวทกันบานนะเวทที่ทีมระเบิดนะ มันระเบิดเลยยังบ่ฮู้เนาะ
Memories are who we are.
เข้าให้แน่เข้าให้แน่
If only happiness could last.
An enemy has been slain.
ไปจบได้แล้วมั้ง
An enemy has been slain.
ตาย
Legendary.
มาไหม ประมาทมันไปได้
Die.
An enemy has
โดนซัดดาวเลยประมาทมันหลาย
Alive.
ซัดดาว ถ้าโดนซัดดาวนี่คนที่ซัดดาวเขาสิได้เงินเนาะได้เงินหลาย
An ally has
เงินเอา9,000 9,700แสดงว่ากูสิออนก็ตามเข้ามาเนาะ ไอ้ตัวนี้ก็ถึกเลยนี่ ถึกเป็นถึกเลย แห่งคนลุมหลายๆแห่งคัก
This void consumes me.
ไปของกระดาษสีเต็มนะยังอีกชิ้นเดียวเป็นยังวะ เป็นเกาะ เมื่อคืนนี้เล่น body ในแหล่งอะไรแต่ว่า <laughs> มีคนมาสอนนะว่า ออกไอ้ body ออกเกาะเนี่ย เอาก็ออกไอ้เพิ่นออกไอ้ body มันก็ ซ้ำนั้นเนาะออกเกาะกับบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงไปหลายเท่าไหร่
Oblivion doesn't grant you peace. Feel
เรียบร้อยปะ
what I feel.
บ่ถือแล้วมันห่างเนาะ ไม่ตีสิตายดิวันนี้บังดับหรอก
Enemy has been slain.
โอเค กลับบ่บ่กลับบ่กลับกลับกลับ
Ally has been slain. Enemy double kill. Godlike.
Feel what I feel.
Double kill.
<laughs>
You have been slain.
The ultimate
เอามันเอามันมันมันเอามัน
relief.
ยกบ่โดน
Triple kill.
สวย จบได้จบเด้
Wiped out.
จบได้จบ14นาทีละ ยังเอาหลอดเซเบอร์กับปั๊บมาแบบมันดีเลย โดนเซเบอร์ <laughs> มันก็สิยกแล้วเนาะ สกิลมันก็พร้อมอยู่ เรียบร้อย ยกบ่ทัน
An enemy has been slain.
หรือว่าสิแพ้บ่บุ บ่แน่ใจคือกันเนาะ เพราะว่า
If only happiness could last.
มันขึ้นบ้านเขาบ่ได้เลย เอาเป็นก่อเกิดดีบ่ ดีดีดี เพราะว่ากูสิอ่อนมัน มันแห้งละ
Request backup.
มันอยู่นี่บ่
We are just vessels for the non-stopping time.
ถ้าได้บัฟมับแรงแห้งแห้งสีแห้งเนาะ
Turret is under attack.
มันสีแห้งเกิน
Memories are who we are.
Our turret has been destroyed.
โดน
Have been slain.
อันนั้นมันปั่นนะ
An ally
เรียบร้อย เรียบร้อย
has been slain.
ตาย3แล้วเนาะ โอเค เบิ่งไปเบิ่งมานี่เลทเกมนี่น่าสิแพ้แล้วมั้งเนี่ย บ่แน่ใจเนาะ <laughs> โดนล็อกอีก สู้มา
An ally has been slain.
มันก็ลีลาเนาะเซเบอร์แบบ มันบ่อยากล็อกนั่นแหละ แบบว่า ต้องเดินกระป๋อมอีกจักหน่อย แล้วก็ยก แห้งแล้ว โอ้ เกมปีกเฉย
I'm here to stay.
เรียบร้อย โอ้ ว่ามันหลายกูสิอ่อนเนาะ ตอนนี้มันสิแข็งแล้ว มันบ่อ่อนละ
Our turret is under attack.
We are just vessels for the non-stopping time.
ก็เกิดมายัง ก็เกิด ยังเลย
The enemy has slain Lord.
To forget is to forgive.
เรียบร้อย
What I
บ่ตาย ตายเฉย โอเค แล้วก็เกิด ตัวนี้เคลียร์รอดบ่ได้เด้ตัวนี้
I'm here to stay.
เซเบอร์ตายเอง
Memories are who we are.
เคลียร์รอดบ่ได้เนาะ
Initiate
เรียบร้อยปะ
What I
เรียบร้อย เคลียร์รอดบ่ได้ก็เคลียร์คนนี่แหละเนาะ
If only happiness could last.
มันต้อง แยกคนเล่นเลย จูเลียนไปเรียนนะ แต่บ่ได้เคลียร์หลอด
Our turret is under attack.
แต่บ่ได้เคลียร์คลิป
Our turret has been destroyed.
เพื่อนชวนมาเนาะ โอเครับก่อน
Feel what I feel.
Our inhibitor turret is under attack.
I'm here to stay.
บ่ตาย จูเลียนไปขามันแต่ว่าโดนมันฆ่า
Inhibitor turret
ตลกมา
been destroyed.
แพ้เนาะ ตานี้ก็ แพ้บ่แพ้บ่ฮู้
Turret is under attack.
ຮຽບຮ້ອຍ
What I feel.
Our turret has been destroyed.
ແພ້ ກໍເບິ່ງແພ້ຄັກ ເພາະວ່າເຮົາເບິ່ງກັນ ເບິ່ງສະຖານະການກໍຮູ້ແລ້ວເນາະວ່າຊິແພ້ ບໍ່ຕ້ອງເບິ່ງຫຼາຍດອກ.
Memories are who we are.
ລູຊິອອນມັນໜ້າຊິມາເອົານີ້ ດັກມັນນະນີ້ ເຮີ້ຍ.
This void consumes me.
ມາຕິຈັກຄົນນະ ບໍ່ມາເນາະ. ຝາກເລ່ນເຊເບີ ໃຜກໍໄດ້ ສູ້ມາ.
I'm here to stay.
An enemy has been slain.
ບໍ່ຕາຍ ຕາຍບໍ່? ຕາຍເນາະ.
Mega kill.
ໂອເຄ. ໄປ ໄດ້ເວລາຈົບແລ້ວມັ້ງ. ກູຊິອອນຕາຍກະອຸ່ນໃຈໜ້ອຍໆນະ.
No one does.
Launch attack.
Oblivion doesn't grant you peace.
ຕ້ອງຕີປ້ອມກ່ອນນະ.
An enemy has been slain.
This void
ເຮົາຕ້ອງຈົບເດ້ ຖ້າບໍ່ຈົບນີ້ມັນຊິຈົບເຮົາ.
Feel
ຮຽບຮ້ອຍ.
what I feel.
ໂອເຄ ກູຊິອອນມາ.
An enemy has been slain. An ally has been double kill.
ໂອເຄ ຈັບ ເຮົາບໍ່ຈົບມັນຊິຈົບເຮົາ.
Under attack. Triple kill.
ໂອເຄ ມັນຊິຈົບເຮົາບໍ່ຈັກ.
I die.
ໂອເຄເນາະ ກະມື້ນີ້ກະສ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະ ໃຜມັກກະກົດຕິດຕາມໄວ້ເດີ. ມື້ນີ້ກະໄປລະ ບາຍບາຍ.